สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแนนนะคะ วันนี้จะมานำเสนอรถเข้าใหม่นะคะ เป็น NISSAN Note 1.2 E Auto นะคะ ปี 2019 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ เป็นสีแดงสดสวยแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมไฟด้านหน้าตัวรถกันนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นสีดำตัดกับโครเมียมนะคะ โลโก้นิสสันเป็นโครเมียมนะคะลูกค้า ล้อแม็กเดิมโรงงาน ไฟเล็กอยู่ที่กระจกมองข้าง กระจกเดิมๆตัวรถยังไม่มีเปลี่ยนเลยใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ ลูกค้า ภายในเป็นกุญแจรีโมทนะคะ วิทยุ CD MP3 เกียร์ออโต้ คอนโซลเป็นสีดำนะคะ ด้านข้างจะเป็นสีดำตัดกับสีครีมแบบนี้นะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับสีครีมนะคะ ลูกค้าทำให้ดูเรียบหรูมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำตัดกับสีครีมเหมือนกัน ภายในสวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ ลูกค้า เรามาชมด้านหลังตัวรถกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้าย มีสติ๊กเกอร์นะคะ NISSAN Note นะคะ ภายในด้านหลังนะคะ ก็สามารถใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ ลูกค้า ลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ รถใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ถ้าสนใจสามารถติดต่อสอบถามแนนที่เบอร์ 083-056-0474 วันนี้นะคะแนนต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกับแนนคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ